นักร้องดังหนุ่มกะลายังคงเดินสายมอบถุงยังชีพอย่างต่อเนื่อง พี่สาวแต้วณฐพรโพสต์ถึงต้นอาจเลิกกันไม่จำเป็นต้องเกลียดกัน ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
ทิพยประกันชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Pop News Daily นะคะ วันนี้อยู่กับ
ครับผม
Aim Satida และอู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
ฮะอยู่ด้วยกันแบบนี้สองคนเรื่อยไปนะฮะเช้านี้ก่อนอื่นเตือนนิดนึง เพราะว่าตื่นมาเนี่ยหลายคนคิดว่าเป็นหมอก
ค่ะ อืม
ใช่ไหมน้องเอมรู้สึกไหมฮะ
เห็นเห็นเหมือนกัน
ต้องใส่หน้ากากนะครับเมื่อเช้านี้ดูในแอปพลิเคชัน AirVisual
ถูกต้อง มันขึ้นสูงเหมือนกันนะใช่ไหม
ร้อยห้าสิบ กว่าๆนะครับ
ว้าว
เพราะฉะนั้นก็อยู่บ้านก็ใส่หน้ากากกันด้วย หรือว่าใครที่มีเครื่องฟอกอากาศก็เปิดด้วยแล้วกันนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ไปข่าวแรกของเรานะฮะพี่หนุ่มกะลานั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ปล่อยเพลงให้กำลังใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่หมอพี่พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนรวมทั้งให้กำลังใจคนไทยนะครับ ล่าสุดนี้พี่หนุ่มบอกว่าขอยื่นมือช่วยเหลือด้วยแล้วกันนะครับ
ถูกต้อง
ก็ มีการนำรายได้เพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ แล้วก็ได้นำทีมเพื่อนๆเนี่ยจัดกิจกรรม แจกอาหารมอบข้าวสารจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เขาเรียกว่า หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบกิโลกรัม
เยอะมากนะหมื่นกว่ากิโล
เยอะจริงๆนะครับ
เยอะจริงค่ะ
แล้วก็นำไปมอบให้กับ สองพัน กว่าครัวเรือน รวมทั้งสิ้นเนี่ยก็คือเป็น ห้า ชุมชนนั่นเองนะครับ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็นนทบุรีด้วย ล่าสุดนี้วันจันทร์ที่ผ่านมาเอาอีกนะครับผมบอกว่าเท่านั้นยังไม่พอไง ก็ขอลงพื้นที่ไปช่วยพี่น้องชาวใต้ที่อำเภอเกาะสมุยนะครับ ก็นำไปจำนวน สามร้อยห้าสิบ ชุดนะครับ บรรยากาศในการแจกถุงยังชีพที่สมุยเนี่ยก็มีพี่น้องเดินทางมาต่อแถวรอรับของกันยาวมากทีเดียว แต่ก็ต้องอย่าลืมนะ
ค่ะ
นี่เขาก็มีการเว้นระยะนะ
เขาก็ต้องมีแหละ social distancing ตอนนี้ก็ยังสำคัญ
อ่า ไม่ได้ยืนชิดกันจนเกินไปนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่ตอนนี้ต้องการจะแจกสิ่งของใดๆก็ตามก็ต้องติดต่อทางเขตให้เรียบร้อยด้วย
ถูกต้องให้เจ้าหน้าที่ดูแลเราอย่างถูกต้องถูกวิธีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับผม อ่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะฮะที่ลงพื้นที่ในการช่วยเหลือนะฮะเพราะฉะนั้นเข้าถึงคนที่เดือดร้อนแล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริงเลยแหละ
ไม่ไม่ใช่แค่พี่หนุ่มเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกสาวอีกหนึ่งคนเลย
ฮะ
เขาคนนี้ก็ได้ผลได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่ว่าก็ยังคงดำเนินนะคะในการแจกถุงยังชีพอยู่นั่นก็คือคุณเมย์พิชชนาธซึ่งวันนี้คุณเมย์เขาฝากเรามาบอกเหมือนกันว่า
ครับผม อืม
สิบเอ็ด
ฮะ
โมงจะมีการแจกใครที่ดูรายการเราจบต้องดูจบก่อนนะ
อ่า
แล้วไปรับได้ก็ยังทันอยู่วันนี้ค่ะ สิบเอ็ด โมงนะคะจะแจกกันเขาค่ะเตรียมนำถุงยังชีพนะคะจำนวน หนึ่งพัน ถุงค่ะไปมอบให้กับผู้ที่เดือดร้อนในช่วงนี้ค่ะโดยทั้งหมดนี้นะคะเธอก็ย้ำว่าเธอได้ขออนุญาตทางสำนักงานเขตเรียบร้อยแล้วก็สถานีตำรวจนะคะแล้วก็สถานที่นั้นก็คือวัดนวลจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วภายในถุงนั้นจะมีทั้งข้าวสารอาหารแห้งมีนมกุนเชียงยาแก้หวัดเจลล้างมือหน้ากากอนามัยรวมถึงผลไม้ของเกษตรกรด้วยอันนี้สำคัญมากเลยเราก็ช่วยอุดหนุนกันไปนะคะซึ่งผู้ที่จะมารับเนี่ยก็คือสำคัญมากๆคือผ่านการวัดไข้และทุกท่านนะคะได้โปรดเลยสวมหน้ากากอนามัยทางเรานะคะก็ได้ประสานงานกับสำนักงานเขตบึงกุ่มนะคะ
โอ้โห ครับ
ทางวัดแล้วก็ตำรวจสนโครครามเรียบร้อยเพื่อความเป็นระเบียบยังไงใครที่จะไปรับเนี่ยก็เว้นระยะห่างนะคะในการรับของด้วย แล้วก็หลังจากแจกเสร็จคุณเมย์เขาก็บอกว่าทางเราเนี่ยจะฉีดพ่นฆ่าไวรัสให้กับทางวัดเพื่อเอื้อเฟื้อสถานที่อีกด้วยค่ะ
อืม หลังจากนี้เนี่ยพฤติกรรมนะฮะของพวกเราก็คงจะเปลี่ยนไปช่วงนี้เขาฮิตคำนี้มากเหมือนกันนะสำหรับ new normal ใช่ไหมฮะความปกติใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับคือช่วงนี้ก็ต้องมี
ใช่แล้ว
สี่ ลดเสี่ยงของเรา
ถูกต้อง
ก็คือไม่ว่าจะเป็นลดพื้นที่หนาแน่นลดเมาส์มอยเพราะว่าน้ำลายมันกระเด็นกันได้
มันจะกระเด็นค่ะ
นะครับหรือว่าลดพื้นที่ปิดแล้วก็สุดท้ายลดระยะเวลาจะทำอะไรก็ต้องรีบนิดหนึ่ง
อืม
นะฮะอ่ะไปดูกันต่อสำหรับเรื่องราวของคู่นี้เมื่อวานเพิ่งจะอัปเดตกันไปสำหรับต้นแต้วใช่ไหมครับ
เขาเลิกรากันไป
ที่ ออกมาประกาศว่าตอนนี้เนี่ยลดสถานะเรียบร้อยนะครับล่าสุดนี้พี่สาวของคุณแต้วณฐพรนะฮะก็คือ
ถูกต้องค่ะ ได้โพสต์รูปรูปหนึ่งใช่ไหม
หมอเต๋านี่พี่สาวเป็นหมอนะฮะก็โพสต์รูปเป็นรูปรวมนะฮะบอกคุณต้นว่าถ้าเกิดว่ายังคิดถึงกันเนี่ยนะฮะก็สามารถแวะมาหากันได้เพราะเอาตรงๆคุณต้นเขาก็เป็นเหมือนหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของบ้านนี้ไปแล้วอะ
อืม ค่ะ อืม เพราะว่าอยู่กันมา สิบสี่ ปีอะเนาะสนิทกับทุกคนในครอบครัวไปแล้วแหละ
ถูกต้องนะครับผมก็มีแคปชั่นบอกว่าคิดถึงกันก็มาเล่นกับนิวตันได้คือนิวตันเนี่ยก็เป็น
หลาน
หลานของคุณแต้วนั่นเองนะครับแล้วก็บอกว่า
ค่ะ
we always welcome you เลิกกันไม่จำเป็นต้องเกลียดกันเนี่ยอันนี้เป็นแฮชแท็กปิดท้ายนะครับทางฝั่งของต้นเองได้เห็นแบบนี้ก็เข้ามาตอบด้วยขอบคุณนะเต๋าคิดถึงทุกคนแล้วก็ส่งรูปอีโมติคอนรูปหัวใจมาด้วยนะครับ
ค่ะ
เออจริงๆก็ใจหายเหมือนกันนะสำหรับคู่นี้นะฮะก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับการ move on ต่อไป
ถูกต้องก็อย่างที่พี่สาวคุณแต้วเขียนไว้ว่าบางทีมันก็มีทั้งครอบครัวมีเพื่อนแต่ก็มีบางคนที่เป็นได้ทั้งสองอย่างเป็นทั้งเพื่อนเป็นครอบครัวนั่นเองนะคะ
ใช่ ครับผม
ไปต่อดีกว่าเอ็มเชื่อว่าตอนนี้หลายคนก็รู้สึกประสบปัญหาว่าเอ๊ะ
อืม
ตอนนี้มีปัญหาต่างๆเข้ามาแต่มีสาวคนหนึ่ง
ฮะ
ชีวิตเธอสวนทางกับคนอื่นเลยชีวิตดีดี
ขาขึ้น
ขาขึ้น
ของเราก็ขาขึ้นเหมือนกัน
ขึ้นอะไรคะ
ขาขึ้นมาก่ายหน้าผากเลย นะฮะ
ก็คือคุณใบเฟิร์นพัสกรนั่นเองนะคะก็เป็นพิธีกรเป็น
อืม
commentator สามารถความสามารถเลยมากมายแล้วก็เห็นเธอในทุกรายการพี่อู๋สังเกตไหมไม่ว่าจะเปิด
จริงๆทำงานเหมือนร้อนเงินน่ะ
เปิดช่องไหนก็เห็นช่วงหน้านี้เธอช่วงก่อนหน้านี้เธออาจจะร้อนเพราะอะไรรู้ไหมเธอได้โพสต์ภาพค่ะล่าสุดเลยใน
อ่า ครับ
Instagram ส่วนตัวนะคะหลังเก็บเงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองมานานเธอบอกว่าเก็บมานานเลยนะ
ฮะ
นี่ค่ะซื้อบ้านให้กับตัวเองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งบ้านเนี่ยก็เสร็จได้
เออ
สองสาม เดือนที่แล้วนะคะเรียกว่าตกแต่งออกมาถูกใจคนอยู่งานนี้บ้านเสร็จก็ต้องอวดซะหน่อยค่ะใบเฟิร์นนะคะก็ถ่ายรูปให้ดูในหลายๆมุมของบ้านเลยแถมยังเป็นพี่สาวที่น่ารักเพราะ
ครับ
ทำบ้านตัวเองแต่มีห้องให้น้องชายอยู่ด้วยนะ
เออเห็นที่วอลเปเปอร์ติดรูปวันพีซอยู่ ตัวการ์ตูนนะฮะน้องคงชอบวันพีซ
ถูกต้อง งานนี้นะคะทำเอาแฟนๆแล้วก็เพื่อนๆในวงการมาแสดงความดีใจยกใหญ่เลยเอาจริงถ้าเพื่อนเราอะทำงานมาเป็นโหนานแล้วได้บ้านอย่างเงี้ยเราเองก็คงปลื้มใจไปด้วยนะคะแถมยังชมด้วยว่าบ้านของเฟิร์นน่ะสวยมากเรียบๆแต่ดูดีดูโก้นะแล้วมีความเป็นแบบมินิมอลมีความเป็นญี่ปุ่นนิดนึงเหมือนกันนะรู้สึกไหม
ครับ อืม คือเมื่อกี้เขาจะมีเป็นเหมือนโซน living โซนกินข้าวแล้วทำเป็นแบบโต๊ะญี่ปุ่นใช่ไหมฮะที่นั่งกับพื้น
ค่ะ อืม เขาอาจจะชอบซึ่งชอบสไตล์นั้น
แล้วก็มีช่อง อืมก็ยินดีกับเพื่อนด้วย
อิจฉาจังเลยอ่ะคือ
นะครับเพราะว่าเฟิร์นนี่คือก่อนหน้านี้เราเห็นกันหมดนะงานแสดงงานพิธีกร commentator มีช่อง
จริง
YouTube เป็นของตัวเองอีก
ถูกค่ะเธอก็ตั้งใจจริงๆเลยเราก็หวังว่าสักวันนะพี่อยู่เนาะเราจะมีบ้านแบบใหญ่โตอะไรแบบนี้บ้าง
นะครับ หวังว่าถ้าเฟิร์นดูอยู่จะชวนอู๋ไปด้วย
ไปทำงานด้วย
ไปรับขวัญบ้านใหม่
อ๋อรับขวัญบ้านไหม
นะครับอ่ะไปดูกันที่สาวคนนี้ดีกว่าสำหรับคุณแก้มวิชญานีนะฮะต้องบอกว่าเธอนั้นคือดีว่านะครับ
ค่ะ สุด คนนี้
โอ้โหต้องบอกว่าล่าสุดนี้ครบสิบสองปีแล้วที่อยู่ในวงการเพลงมา
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะเอาจริงๆคือรู้สึกแหละว่าพี่แก้มเขาอยู่มานานแล้วก็เป็นแบบอย่างที่พี่อูบอกเลยดีว่าแต่พอพี่แก้มโพสต์ว่านี่คือสิบสองปีทำเอาแฟนคลับหลายคนก็ตกใจเหมือนกัน
อืม ของน้องเอมนี่อยู่ในวงการเพลงมากี่ปี
อุ้ยถ้านับจริงๆก็ประมาณห้าปีกว่าๆก็นานนะ
ห้าปีนะ เออแป๊บๆนะครับผมสำหรับแก้มนี่ก็มีการโพสต์คลิปนี้เป็นคลิปย้อนวันวานตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้าสู่เวทีประกวด
ค่ะ อ่า
The Star นะฮะจนได้เป็นแชมป์นะครับถือถือว่าเป็นแชมป์หญิงคนแรกของ The Star ด้วยใช่ไหมของแก้มอ่ะ
ใช่ แชมป์หญิงคนแรกและคนเดียวด้วย
โอ้
ของ The Star
นะครับวันนี้เมื่อสิบสอง
ค่ะ
ปีที่แล้วคือจุดเริ่มต้นในเส้นทางนี้ของแก้มเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่เคยลืมภูมิใจทุกครั้งที่นึกถึงรวมถึงตลอดเส้นทางที่เดินกันมาเนี่ยทุกอย่างคือประสบการณ์ในชีวิตของแก้ม
ค่ะ
ตอนนี้สำหรับแก้มเรื่องงานเต็มที่และภูมิใจมากๆกับสิ่งที่ได้ทำนะครับขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจให้แก้มเป็นพลังใจที่ดีของแก้มมากจริงๆอันนี้คือแคปชั่นนะครับแล้วก็อย่างแก้มเองล่าสุดนี้คือถือว่าเป็นคนไทยคนแรกนะที่ก้าวขึ้นไปโชว์บนเวทีออสการ์ครั้งที่เก้าสิบสอง
ยิ่งใหญ่มากจริงๆเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมที่เราได้พูดกันไปได้บอกกันไปนะคะแล้วก็
ใช่ อืม
พี่แก้มเป็นอีกคนหนึ่งที่พัฒนาตัวเองตลอดและสวยขึ้นตลอดจนทุกวันนี้เจอกันแล้วก็แบบเฮ้ยจะสวยไปไหน
อืม
คือเธอเป็นคนที่ตาก็สวยนะแล้วก็เป็นคนมีพลังบวกส่งออกมาเยอะมากทุกครั้งที่ได้คุยกับพี่แก้มก็จะรู้สึกดีอะ
ใช่ คือรู้มาว่า
รู้สึกได้พลัง
รู้สึกจะเป็นน้องเอมบอกใช่ไหมว่าพี่แก้มเนี่ยเป็นคนขี้ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหม
เอ็มบอกอะไรเดี๋ยวอย่าอย่านะ ใช่ใช่ใช่
ที่เวลาเขาจะขึ้นเวทีจะขึ้นโชว์ไม่ว่าจะผ่านมากี่โชว์กี่เวทีแล้วแก้มยังตื่นเต้นตลอด
เราก็งงเหมือนกันนะว่าคนเก่งขนาดนี้เขายังตื่นเต้นเลยยังไงก็รอดูพี่แก้มนะในสายเรียกว่าในการเดินทาง
ใช่ไหม ครับ
ด้านนี้เอ็มเชื่อว่าต้องไปได้อีกไกลไม่แน่อีกสักพักอาจจะได้เห็นพี่แก้มเนี่ย
ด้านดนตรี
go inter แน่นอนนะคะ
ครับ
ส่วนคืนนี้สองทุ่มสิบห้าพลาดไม่ได้เลยกับวุ่นรักนักข่าวตอนนี้ก็เดินทางมาเกือบจะจบแล้ว
เหรอ
เกือบแล้วเกือบจะจบแล้วไม่อยากให้จบเลยใจหายเหมือนกันเพราะว่าเราก็
อุ้ยใจหายเหมือนกันนะ เอามารีรันอีกสักรอบไหมฮะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเลย <laughs> เราเพิ่งรีรันกันไปนะคะวุ่นรักนักข่าวค่ะตอนนี้ก็ เรียกว่าวุ่นวายเพิ่มเติมเพราะว่าพี่บุ๋มปนัดดาเนี่ยเข้ามาบริหารสถานี เอส เค ที วี แล้วนะคะคุณจันทร์ทรงกลดนั่นเองนะคะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายเลยซึ่งการเปลี่ยนแปลงแต่ละอย่างเนี่ยเหมือนจะสร้างความปั่นป่วนให้กับสถานีมากขึ้นนะคะแต่จะเป็นอะไรจะปั่นป่วนมากขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวคืนนี้ต้องติดตามกันให้ได้เลยนะวุ่นรักนักข่าวค่ะ สองทุ่มสิบห้า ทาง พี พี ที เอช ดี สามสิบหก นั่นเอง
เมื่อกี้เห็นมีฉากป้อนช็อกโกแลตด้วย
จริงๆต้องบอกว่า ถูกต้อง
มันดูใกล้มากเลยนะฮะ
<laughs> ดูใกล้มากชีวิตจริงเขาก็ใกล้กันอย่างนั้นแหละ
เออ แต่คืนนี้ไม่แน่อาจจะได้เห็นใกล้กว่านี้
ถูกต้องนะคะต้องบอกว่าละครแต่ละเรื่องเราถ่ายทำกันเกือบปี
ครับ
on air สามเดือนบางทีก็ใจหายเหมือนกันยังไงคืนนี้ห้ามพลาดค่ะ
อืม อย่างที่บอกเดี๋ยวได้ดูกันอีกรีรันกันแบบมาราธอนนะครับแต่ขอฉายให้จบก่อนแล้วกัน
ถูกต้อง ได้เลย <laughs> ใช่ค่ะ
นะฮะสำหรับวันนี้ครบถ้วนนะฮะหมดเวลาแล้วสำหรับ Pop News Daily ของเรานะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยนะครับสำหรับทิพยประกันชีวิตพลังที่เคียงข้างคุณตลอดไปครับ
วันนี้อูและเอ็มลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ